โอ้โหวันนี้ทีมงานดีเจอยากจะรู้จังเลยมาเที่ยววันนี้คนหน้าตาดีมีหรือเปล่าส่งเสียงมาอีกแล้ว แล้วมาเที่ยววันนี้คนโสดมีหรือเปล่าขอเสียงหน่อยเถอะนะ สุดยอด เยอะเยอะเยอะ เยอะไปเยอะไป แม่ที่ด้านหลังให้โยกย้ายหน่อยนะด้านหลังนะ
เอาโคโยตี้น้อยเร็ว